ครับวิธีการถอดตัวบานพับนะครับแล้วก็วิธีการใส่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ให้หาไขควงปากแบนนะครับแล้วก็มาแงะนิดนึงนะครับผมแบบนี้ครับ ให้ทำเบาๆหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราแงะแรงนะครับเดี๋ยวตัวพลาสติกเขาจะแตกได้นะครับผม ให้เอาไขควงปากแบนนะครับมา ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ถอดออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ โอเคครับก็เวลาเราใส่นะครับให้เราเอาทาง ให้อยู่แบบนี้นะครับผมให้เอาพี่ต่อถือเลยครับ ให้เอาตัวเซ็นเซอร์นะครับให้เขาอยู่ทางขวามือนะครับแบบนี้ครับพี่ต่อใส่กลับเข้าไปเลยครับ วิธีการใส่ก็ใส่ทางขวานะครับให้ลงช่องก่อนนะครับแล้วก็ ส่วนทางซ้ายนะครับเราก็ใช้วิธีเดิมนะครับโดยใช้ไขควงเนี่ย เผยอ นิดนึงครับ แล้วก็ใส่ให้ลงช่องของมันนะครับผม ระวังหักนะครับ ครับโอเคครับอันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยครับผม ครับ